วัสดีจ้า มาพ้อหน้ากันสบายสบายสไตล์รินคือเก่า อากาศหิมะคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก ซุมื้อซุมื้อก็พ้อแต่หิมะล่ะ <laughs> จักสิพ้ออิหยังเนาะ นอกจากหิมะ ชีวิตมันมาจั่งซี้แล้ว มันมาอยู่จั่งซี้แล้ว มันก็ต้องพ้อหิมะแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นจั่งใด สำบายดีสู่ผู้สู่คนอยู่ติเนาะ อันนี้ยืนอยู่ข้างๆ โบสถ์เด้เนี่ย โบสถ์ไอ้อิหยังก่อ ไอ้คริสตจักรของคนจีนเนาะ เนี่ยก็อยู่ข้างนี่ล่ะ บอกง่ายๆ กับป่าผีป่าช้าล่ะ <laughs> แต่ว่ามันบ่ทันมีคนมาฝังมาเผาดอก คนจีนเขาเจ้ามาจองไว้ มันเป็นสถานที่คนจีนซื้อขาดแล้ว แต่ว่าบ่มีหลุมฝังศพจักหลุมดอก เพราะว่าเฮือนรินมันก็ติดกันกับไอ้เนี่ยล่ะ ถ้าป่าผีป่าช้าเนาะ <laughs> เฮือนรินอยู่ข้างป่าผีป่าช้าเด้อ <laughs> แต่ว่าบ่มีศพใด บ่มีไผมาดอกนะ โดนๆ รินสิเห็นมาเทื่อหนึ่ง รินว่านึกว่าโบสถ์ว่าง โบสถ์ร้างอิหยังเด้ มันบ่ได้ร้างเด้ แต่เขาเจ้าบ่ค่อยมา คือเขาเจ้าจองไว้ซื่อๆ เอาสิทธิ์ก็บ่จักดอก คนจีนเขาเนาะ เฮาบ่ฮู้ตื้นลึกหนาบางเนาะ มันก็ธรรมดาละ ไผเฮ็ดจั่งใดก็เอาที่สบายใจ ตีความหมายจั่งใดก็เรื่องของเขาเนาะ ไปเว้าไปว่าอย่าไปสนใจ <laughs> คือคนเว้าคนนี่แหล้วเนาะ คนเว้าคน คนด่าคน คนพิมพ์ด่ากันระลึงระลืด จักเรื่องแม่นบ่แม่น จักเรื่องคิดเอาเองหรือบ่คิดเอาเอง เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ลางเทื่อก็คิดเอง แล้วก็ไปเครียดไปขมเอาเอง แล้วก็ลงโพสต์ลงหยังด่ากัน มาลึงมาลืด คิดว่าเจ้าของดีที่สุด เลิศที่สุดน่ะนะ มันก็มีล่ะพวกจั่งซี้ พูดถึงว่ามันก็มีหลายสาเหตุนั่นล่ะ ถ้ามันไปโดนผู้ใดก็อย่าสิไปสนใจมันพี่น้อง ปล่อยผ่าน ปล่อยชิลๆ ไป เฮาสิไปหยุดคำเว้าคนมันหยุดบ่ได้ดอก อยากหยุดต้องหยุดที่ตัวเอง <laughs> ถ้าบ่หยุดที่ตัวเองก็ลำบากนิดนึงหั้นล่ะพี่น้อง ทุกอย่างหั้นล่ะ ปัญหามันเกิดอิหยังก็ซ่าง บ่ว่าเขาสิเว้าถืกหูหรือบ่ถืกหูก็ตาม เฮาน่ะ <laughs> อย่าไปใส่ใจ อย่าไปสนใจ อันใดพอปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านโลด คันซั้นชีวิตเฮาบ่มีความสุขดอก คันไปบ้านำเขาหั้น อย่าสิไปบ้านำเขาพี่น้อง หยุดที่เราดีที่สุด <laughs> ทุกสิ่งอย่างอะเนาะ ถ้าบ่หยุดที่เฮา เฮาสิไปหยุดปากคนมันหยุดบ่ได้ดอก หยุดปากหยุดมือคนมันหยุดบ่ได้ดอก สมัยซุมื้อนี้ มันเว้าบ่ได้มันก็เขียนน่ะนะ <laughs> มันก็เลยจักสิว่าจั่งใด <laughs> จักสิหยุดหม่องใด หยุดผู้หนึ่งได้ก็สิไปอีกผู้หนึ่ง โอ๊ย มันหยุดบ่ได้ดอกโลกโซเชียลน่ะ แฮ่งใหญ่แฮ่งยาว แฮ่งเว้าแฮ่งหลาย เพราะฉะนั้นล่ะ ไปแม่มันเรื่อยๆ เกิดหยังขึ้นก็ไปเดินหน้า อย่าแนมหลังแค่นั้นล่ะ ไป หั่นล่ะ คนเฮามันบ่ได้มีอิหยังมากมายดอก <laughs> ถ้าหยุดที่เราได้ อะไรๆ มันก็จะดีขึ้น แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจ อย่าไปสนใจพี่น้อง เฮ็ดให้ชีวิตเฮาม่วนไปมื้อๆ ไปเนาะ อิหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิดนั่นล่ะ หยุดที่เราดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าต้องสนใจ อย่าต้องใส่ใจ เขาสิโพสต์ด่าจั่งใดก็เรื่องของเขา นั่นมันคือการโพสต์ของเขา ของเฮาบ่ไปสนใจ เฮาปิดหูปิดตาปิดปากเฮา มันก็หยุดที่เฮานี่ล่ะ เฮาก็บ่ได้สนใจ เฮาก็บ่ได้รับรู้อิหยังทั้งนั้นนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> พอเฮาบ่รับรู้แล้ว มันก็บ่เจ็บบ่ปวดเด้ คนที่โพสต์เขาก็เป็นบ้าเอง เขาก็เจ็บก็ปวดเองล่ะพี่น้อง ก็เขาเฮ็ดจั่งใดเขาก็ได้จั่งซั้นล่ะ สมัยซุมื้อนี้ อย่าไปสนใจแค่นั้นล่ะพี่น้อง ม่วนๆ ไปเฮาเนาะ สนใจแต่ชีวิตเฮาน่ะพอแล้ว เอา พอๆ กันแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังจะค่อยมาเว้ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สุขสำบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีจ้า